สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับเพื่อนครับไม่ได้พบกันหนึ่งวันเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับ บวกกันบ้างหรือว่าลบกันบ้างเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่านครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันของอาจารย์นะครับวันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับหนึ่งคู่เป็นการพบกันระหว่างอ่าไมนซ์ศูนย์ห้าพบกับเอาบวกนะครับเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งของบ้านเราส่วนคู่ที่สองก็เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซน่อลพบกับแอสตันวิลล่านะครับเตะเวลาตีสองของบ้านแล้วนะครับค่ำคืนที่ฟุตบอลน้อยไปหน่อยนะครับก็เราก็ยังมีให้ได้ลุ้นกันเกือบทุกวันนะครับสำหรับคู่แรกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างไมนซ์ศูนย์ห้านะครับพบกับเอาบวกเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้ครับพวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างนะครับเริ่มกันที่ไมนซ์เจ้าบ้านครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาครับก็มีเสมอคาสลูนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ชนะฮอฟเฟนไฮม์สองต่อศูนย์เสมอไฟบวกศูนย์ต่อศูนย์แพ้เลเวอร์คูเซ่นหนึ่งต่อศูนย์แพ้ยูเนียนยูเนียนเบอร์ลินนะครับหนึ่งประตูต่อสองและครั้งสุดท้ายล่าสุดครับแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ครับสามประตูต่อหนึ่งเป็นการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามนะครับหกเกมส่วนหกเกมหลังสุดนะครับของเอาบวกครับพวกเขาก็มีแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นหนึ่งต่อสี่เสมอยูเนียนเบอร์ลินศูนย์ต่อศูนย์ชนะกัตบัตนะครับ อ่าหนึ่งต่อศูนย์แพ้ไฟบวกครับสามต่อศูนย์อ่าแพ้ดอร์ทมุนด์นะครับสองต่อหนึ่งและครั้งสุดท้ายล่าสุดครับเสมอบีเลเฟล ครับอ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นการ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูก็เป็นเอาบวกชนะไมนซ์สามสองครับเอาบวกชนะสามศูนย์เอาบวกชนะสองหนึ่งเอาบวกบุกไปชนะหนึ่งศูนย์เอาบวกชนะสามหนึ่งและครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนสองปีสองหนึ่งครับก็เป็นเอาบวกบุกไปชนะไมนซ์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเจอกันทั้งหมดหกครั้งเป็นเอาบวกชนะไปได้ทั้งหมดหกครั้งเลยนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านไมนซ์ครับลงเตะไปแล้วแปดนัดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับได้แปดเสียแปดมีสิบคะแนนรั้งอันดับสิบเอ็ดของตารางขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนเอาบวกครับลงเตะไปแล้วแปดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สี่ครับได้สี่เสียสิบสี่นะครับมีหกคะแนนรั้งอันดับสิบหกของตารางขณะนี้ส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ สักครู่ครับ ให้ไมล์นะครับเป็นต่ออ่าครึ่งควบลูกลบสิบนะครับครึ่งควบลูกลบเก้าหนึ่งนี่ครับอยู่ต่อก็อยู่ต่อครับได้เต็มเสียเก้าหกนะครับส่วนอยู่รองเอาบวกครับได้เก้าหนึ่งเสียเต็มส่วนราคา ของสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งลบห้าครับสองลูกครึ่งลบแปดห้าอยู่ต่อกับสูงนะครับก็ได้เต็มเสียเก้าสามนะครับส่วนอยู่รองต่ำ ได้แปดห้าเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่ไมล์เป็นต่อเสมอควบครึ่งลบสิบนะครับเสมอควบครึ่งลบเก้าห้าอยู่ต่อกับไมล์นะครับครึ่งแรกครับก็เสียน้ำเก้าเจ็ดครับได้เก้าเจ็ดเสียเต็มส่วนอยู่รองเอาบวกนะครับครึ่งแรกได้เก้าห้าเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกลบห้านะครับหนึ่งลูกลบแปดห้าอยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสียเก้าสามครับส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้แปดห้าเสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองเอาบวกไปดีกว่าครับวันนี้จานมอนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ค่อนข้างสูสีกันทีเดียวนะครับผลงานไม่ค่อยแตกต่างกันที่ไหนเท่าไหร่นะครับอ่าไมล์นะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดพวกเขาชนะได้แค่หนึ่งนะเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับอยู่อันดับสิบเอ็ดส่วนเอาบวกครับฟอร์มหกนัดหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสามนะครับพอกันทั้งคู่เลยนะครับอ่าหลังอันดับสิบหกของตารางขณะนี้แต่นะครับที่อาจารย์มองนะครับกับสถิติที่เจอกันนะครับเป็นเอาบวกที่ทำได้ดีมากกว่าตลอดนะครับเจอกันหกครั้งหลังสุดเป็นเอาบวกถล่มไปได้ทั้งหกครั้งเลยนะครับก็เฉือนเก็บชัยชนะจากไม้ไปได้ทั้งหกครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือเยือนนะครับอาจจะเป็นที่ว่าบอลแพ้ทางกันนะครับฟุตบอลแบบนี้อ่าสามเกมหลังสุดที่อาจารย์มองนะครับของเอาบวกพวกเขาแพ้ไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มสามนัดหลังสุดที่อาจารย์มองของไมค์แพ้ทั้งสามนัดรวดเลยนะครับอาจารย์มองว่าวันนี้กับราคาให้ไมค์เป็นต่อนะครับครึ่งควบลูกลบสิบแบบนี้อาจารย์มองว่าให้ลองเอาบวกดีกว่าครับโอกาสวันนี้ที่จะบุกไปแบ่งแต้มก็เป็นไปได้สูงนะครับอาจารย์มองว่าคู่นี้เสมอกันแน่นอนครับในเวลา เก็บแต้มกับหนึ่งออกมาหนึ่งแต้มได้แน่นอนนะครับเอาบวกดีไม่ดีมีพลิกชนะได้เลยนะครับฟุตบอลแบบนี้อาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองเอาบวกไปดีกว่าครับคู่นี้ ครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้หรือว่าอยากสนับสนุนอาจารย์นะครับก็แอดไลน์กันไปได้ที่ แอท โคปาเจ็ดแปดเก้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับอาจารย์กล้าการันตีนะครับว่าเว็บนี้ เว็บดีมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากถอนรวดเร็วนะครับระบบ auto แล้วนะครับอาจารย์การันตีนะครับเว็บเว็บนี้มั่นคงและเล่นดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนใครนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์หรือว่าอยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ วี ไอ พี ก็แอดไลน์กันมาได้ที่ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงถ้าทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบอกนะครับช่วงนี้ วี ไอ พี ของอาจารย์กินเต็มกันเกือบทุกวันเลยนะครับในห้องกลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์เฮฮาปาร์ตี้ครับกินกันทุกวันช่วงนี้ก็กำลังสดกำลังฮอตนะครับแอดกันเข้ามาได้ได้เลยนะครับใครไม่มาช่วงนี้ถือว่าพลาดเลยนะครับสำหรับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับคู่ต่อก็ข้ามไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซน่อลพบกับวิลล่าครับเตะเวลาตีสองของบ้านเรานะครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาร์เซน่อลครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาครับก็มีชนะนอริชนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะเบอร์ลี่หนึ่งต่อศูนย์ชนะวิมเบิลดันนะครับสามประตูต่อศูนย์ชนะสเปอร์สามต่อหนึ่งเสมอไบรตันนะครับศูนย์ต่อศูนย์และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับเสมอพาเลซครับสองประตูต่อสองครับหกครั้งก็เป็นชนะสี่นะครับแล้วก็เสมอไปสองครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของวิลล่าครับพวกเขาแพ้วีอ่าเชลซีนะครับสามต่อศูนย์ อ่าชนะเอเวอร์ตันสามต่อศูนย์แพ้เชลซีนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยสี่ต่อสามแล้วก็มาชนะแมนยูหนึ่งต่อศูนย์แพ้สเปอร์สองต่อหนึ่งและครั้งสุดท้ายล่าสุดครับก็แพ้ให้กับวูฟนะครับสองประตูต่อสามครับก็เป็นการชนะสองแพ้ไปสี่นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูก็เป็นอาเซชนะ สองศูนย์ อาเซชนะ สี่ศูนย์ อาเซชนะ สามสอง วิลล่าชนะ หนึ่งศูนย์ วิลล่าชนะ สามศูนย์ และก็ไฟสุดท้ายล่าสุดนะครับวันที่หกเดือนสองปีสองหนึ่งที่เจอกันก็เป็นวิลล่าเปิดบ้านชนะอาเซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเจอกันทั้งหมดหกครั้งเป็นอาเซชนะไปสามวิลล่าชนะไปสามครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับอาเซเจ้าบ้านครับลงเตะมาแล้วแปดนัดชนะสามเสมอสองแพ้สามนะครับได้เจ็ดเสียสิบสองมีสิบเอ็ดคะแนนรั้งอันดับสิบสองของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนแอสตันวิลล่าลงเตะมาแล้วแปดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับได้สิบสองเสียสิบสองมีสิบคะแนนรั้งอันดับสิบสามของตารางขณะนี้ส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรนะครับและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้ อาร์ ซี นะครับเป็นต่อครึ่งลูกลบสิบนะครับครึ่งลูกบวกเก้าสิบเก้านี่ครับอยู่ต่อกับ อาร์ ซี นะครับเสียน้ำเก้าสิบสี่ครับได้เก้าสิบสี่เสียเต็มส่วนอยู่รองวิลล่าได้เต็มเสียเก้าสิบเก้านะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งลบสิบครับสองลูกครึ่งลบ หนึ่งจุด ศูนย์นี่ครับอยู่ต่อกับสูงนะครับก็เสียน้ำเก้าสิบสองครับได้เก้าสิบสองเสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำนะครับก็ได้เต็มเสียเต็มครับน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่ อาร์ ซี เป็นต่อเสมอควบครึ่งลบห้านะครับเสมอควบครึ่งลบแปดสี่อยู่ต่อกับ อาร์ ซี ครึ่งแรกครับได้เต็มเสียเก้าสิบสองส่วนอยู่รองวิลล่าครึ่งแรกได้แปดสี่เสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำเปิดของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกบวกสิบครับอ่าหนึ่งลูกลบสิบครับหนึ่งลูกบวกเก้าเก้านะครับอยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกครับเสียน้ำเก้าหนึ่งครับได้เก้าหนึ่งเสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสียเก้าเก้านะครับนี่คือสี่สิบห้านาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตเพื่อนสมาชิกไว้ทุกวันนะครับเพราะว่ามีสมาชิกถามอาจารย์มาเกือบทุกวันเลยนะครับว่าให้อาจารย์สอนดูหน้าน้ำที่หน้าหน้า YouTube ไปเลยทีเดียวนะครับพอจะได้ไปถูกนะครับทางขวามือนี่คือสี่สิบห้านาทีนะครับจบปุ๊บเคลียร์บิลแล้วได้เสียไปเลยส่วนทางซ้ายมือก็ต้องรอเก้าสิบนาทีถึงได้เสียกันไปนะครับส่วนน้ำดำกับน้ำแดงเป็นอย่างไรครับก็น้ำดำนะครับกดปุ๊บก็เราได้ตามตัวเลขนะครับแล้วก็เสียเต็มนะครับส่วนน้ำแดงแบบนี้พอเรากดปุ๊บเราได้เต็มอย่างเดียวนะครับแล้วก็เสียตามตัวเลขที่เรากดเลยนะครับก็จะได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับกดก็จะได้ไม่ผิดพลาดกันนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่ออาร์เซน่อลดีกว่าครับวันนี้อาจารย์นะครับมองจากฟอร์มของทั้งคู่อาร์เซน่อลช่วงหลังนี้หกเกมหลังสุดพวกเขาทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับก่อนหน้านี้พวกเขาชนะมาสี่นัดรวดเลยนะครับเพิ่งจะมาเสมอสองนัดสุดสองนัดหลังมานี้นะครับไปเสมอบุกไปเสมอไบรตันแล้วก็เปิดบ้านเสมอพาเลซไปวันนั้นสุดมันเลยนะครับสองประตูต่อสองส่วนอาวิลล่านะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดพวกเขาถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะได้แค่สองแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับสามเกมหลังสุดของวิลล่าพวกเขาชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมติดเลยนะครับส่วนสามเกมหลังสุดของอาร์เซน่อลนะครับพวกเขาชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสองกับสถิติที่เจอกันก็ดูค่อนข้างสูสีนะครับถึงว่าจะเป็นหลังๆนี่มานี้ก็เป็นอาวิลล่าที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะมาสามครั้งหลังสุดเลยนะครับแต่วันนี้นะครับอาจารย์มองว่าอาร์เซช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังขาขึ้นนะครับ อาจารย์ก็ยังมองว่ากับราคาเปิดมาให้อาร์เซเป็นต่อครึ่งลูกลบสิบดูแล้วไม่แพงครับวันนี้ในบ้านนะครับสามแต้มเต็มน่าจะเป็นของอาร์เซครับอาจารย์มองไว้ วันนี้สามแต้มเต็มมีแน่นอนนะครับหนึ่งเม็ดมีแน่นอนครับอาจารย์ก็จึงเลือกว่าให้ต่ออาร์เซไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันของอาจารย์นะครับก็คือให้ลองเอาบวกและให้ต่ออาร์เซไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ส่วนท่านไหนนะครับอย่าลืมนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์ก็แอดไลน์กันมาได้ที่เกณฑ์โดโกตี้เจ็ดแปดเก้าครับอยาก เปลี่ยนท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหรือว่าใครนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้ ก็แอดไลน์กันไปได้ที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดไปได้เลยนะครับอาจารย์กล้าการันตีนะครับเว็บดีมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฝากถอนรวดเร็วนะครับทำไมท่านถึงต้องเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลาท่านเล่นแล้วมีปัญหาอะไรนะครับอาจารย์ก็สามารถช่วยท่านไปตามที่เว็บได้อีกหนึ่งทางนะครับรับรองไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับอาจารย์ได้เลยนะครับที่ใต้คลิปขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอ ลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ